จุฑามาศ สิทธินุกุลชัย Executive Director บริษัท MICE&Communication ค่ะ รับจัดงานประชุม สัมมนา และงานวิ่งค่ะ งานสร้างชื่อให้กับบริษัท และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ก็แน่นอนค่ะ งานบางแสนซีรีส์ โดยเฉพาะงานวิ่งบางแสน 21 ที่ได้รับรางวัลมาตรฐาน Gold Label จาก World Athletics เป็นงานวิ่งแรกและงานเดียวของประเทศไทยค่ะ ทำทุกอย่างในบริษัทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลความเรียบร้อยภายในออฟฟิศ ดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย ทำ pitching คุยงานกับลูกค้า ไป inspect สถานที่ต่างๆกับลูกค้า ไปจนถึงการวางแผนนโยบายของบริษัท เราต้องทำให้ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานระดับไหนก็ตาม ไม่อย่างนั้นเราจะสอนใครได้ จริงไหมคะ เป็นคนจริงจังกับการทำงานค่ะถ้าทำงานต้องทำให้ดี ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ ต้องทำให้สำเร็จ สู้ไม่ถอยค่ะ ทีมงานหรือทีมเวิร์กสำคัญมากค่ะ โชคดีที่เรามีทีมงานที่เก่ง ทุ่มเทให้กับการทำงาน เป็นทีมที่มีพลัง มีความสนุกในการทำงาน มีเป้าหมายในการทำงานเดียวกัน หรือที่เรียกว่ามี DNA เดียวกันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงพร้อมเสมอสำหรับการทำภารกิจ และภารกิจที่เราจะทำกันในครั้งนี้คือวิ่งส่งข้าว สงสัยละสิคะว่าวิ่งส่งข้าวคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ พอดีวันนี้นะคะมีลูกค้าสั่งข้าวมา 5 คน ก็คนละ 1 ถุง 5 กิโลนะคะ พี่ก็เลยคิดว่า วันนี้เรามาทำภารกิจกันดีกว่า โดยการให้ไปวิ่งส่งข้าวนะคะ โอเคค่ะ นั้นเราได้อาสาสมัครสำหรับส่งข้าวให้กับลูกค้า 5 คนครบเรียบร้อย โดยมีเงื่อนไขว่าก่อนจะไปถึงที่บ้านหรือที่ออฟฟิศของลูกค้า แบกข้าว และก็วิ่งด้วยระยะทางอย่างน้อย 1 กิโลเมตรนะคะ แล้วพี่จะมีค่ารถให้กับเราคนละ 100 บาทด้วย
อุบลครับ เชียงใหม่ อุบล
ชั้น5โอเคอ๋อชั้น5นี่ชั้น36
ขอให้ทำภารกิจให้สำเร็จนะคะทุกคน
พร้อมแค่ไหนฮะพร้อมแค่ไหนฮะ
ไม่พร้อม
พร้อมแค่ไหนฮะพร้อมแค่ไหนฮะ
พร้อมยังไงล่ะเพิ่งรู้ภารกิจเลย
พร้อมไหมฮะ
ต้องลองครับไปยังไง
เอารถไป
แล้วจอดไหน
ไปวิ่งข้างล่างโลนึงเลยแล้วขับรถไปถึงออฟฟิศลูกค้า
ยิงเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องไปบอกคนอื่น
300 เมตร รีทัศน์ได้ไหม 1.2 กิโลเมตร
มีแผนยังไงไหมครับเบื้องต้น
มีแผนยังไงเหรอไปเรื่อย
ๆไปเรื่อยๆเหนื่อยก็ไม่พัก
แล้วเราจะไปชั้น2แล้วไปไหนต่อครับ
ไปชั้น2แล้วเราก็ข้ามถนน แล้วก็ไปด้วยขาแค่นี้เองโอ้ทิป
เจอก่อสร้าง
ตอนนี้เราวางแผนว่าเดี๋ยวเรา นั่งรถเมล์ดีกว่า หัวลำโพงนะฮะที่ดูไว้นะครับประมาณ 2.6 กิโลครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อน พอดีนะนี่ฮะให้ดูใกล้ๆเลยฮะนี่ 1.1 กิโลนะฮะ เอาละครับ
ทำไมหายครับ
หมวกอ่ะ หมวกไม่มีครับวันนี้
ไปแบบไม่มีหมวกเลยนะ
ไม่มีหมวกเลย
วิ่งครบ1 กิโลแล้วครับผม ก็การวิ่งแบกข้าวสารไปด้วยเนี่ยแค่ระยะทางกิโลนึง เหนื่อยใช้ได้ครับ สำหรับคุณลูกค้าแล้ว ผมทำได้ ไปทางไหนวะเนี่ย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพญาไท
เอา ไปทางไหนวะ เนี่ยแหละ เอา หลงครับธนาเหรอครับผมธนาน่าจะโกงครับเพราะว่าธนาน่าจะมีความคิดเดียวกับผม ดังนั้นอย่าดูถูกความสามารถครับถึงผมจะ พลังการวิ่งผมดูถึงอาจจะเต่าสุดใน5คนนี้นะ แต่รับรองว่าความฉลาดนี่เป็นกฎครับผม ถึงแล้วครับ เดี๋ยวต้องเดินขึ้นต้องป้องกันตัวเอง ยังไม่ได้โทรหาเขาเลย
เออเดี๋ยวค่อยโทรเดี๋ยวค่อยโทร
รับมอบอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้ตัวแทนนะครับ สำหรับภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ไปที่ไหนนะครับ
อะไรครับ
ไปไหนนะครับ
ไป อาคารชานอะไรนะ ชานอิสระ Tower 2ผมบอกได้เลยว่าผมวิ่งนานมาก
ใช้เงินเท่าไหร่
ไม่ได้ใช้ครับผมไม่ได้ใช้ผมใช้เงินไม่เป็น
แผนขากลับเราเป็นยังไงครับพี่ครับ
ขากลับเดี๋ยวนั่งรถกลับ
ผอ.มาขึ้นไหมครับ
อ๋อไม่ขึ้นฮะ
ไม่ขึ้น
1 hour later.
เจอกันนู่นแหละฮะสถานีหน้า มาบนของ
โอเคครับ
ไปไหนมาครับ
ผมส่งข้าวมาฮะตึกยูไนเต็ด
เหนื่อยมากเลยครับผมไปหัวลำโพงครับมาเอาของให้กับอาจารย์ครับผม
เซ็นเรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับผม
เยี่ยมไปเลย
ใช้เงินแค่16 บาทเท่านั้นเองอย่าบอกเลย
อ้าว ลืมของ ดูครับดูครับมันจะจำได้ตอนไหน แหมตัวปิวเลยนะ แหม
ไปไหนมาจุ้ย
ไปเยาวราชครับผม
เป็นไงบ้าง
โอ้สนุกดีครับ
ใช้ตังค์ไปกี่บาท
ใช้ไป 35 บาทครับ
เฮ้ยเก่ง
ว่าถ้ามีเยอะกว่านี้ซื้อเก่าลักมาฝากด้วย
ฝากเพื่อนๆ กด Like กด Share Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ